สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับในวันนี้จะพูดถึงสุภาษิตบท 13 ข้อ 15 นะครับผมกล่าวถึงคนมีสามัญสำนึกและคนชอบทรยศในพระคัมภีร์ฉบับไทยคิงเจมส์นะครับได้กล่าวว่าความเข้าใจที่ดีก็ได้รับความโปรดปรานแต่หนทางของคนละเมิดก็ยากนักฉบับ 2011 ได้กล่าวว่าคนฉลาดทำให้ได้รับความโปรดปรานแต่หนทางของคนทรยศนั้นไม่ราบเรียบฉบับ 1971 นะครับได้กล่าวว่า มีสามัญสำนึกที่ดีก็ได้รับความโปรดปรานแต่หนทางของคนที่ไม่ซื่อสัตย์ย่อม ย่อยยับเป็นความย่อยยับของเขา จากพระคัมภีร์ในตอนนี้เนี่ยนะครับคำว่าสามัญสำนึกหรือความเข้าใจดีเนี่ยนะครับในภาษาอังกฤษในฉบับ King James ใช้คำว่า good understanding ซึ่งหมายถึงการเข้าใจที่ดีซึ่งหมายถึงลักษณะชีวิตที่ฉลาดมีความเข้าใจกระทำสิ่งใดๆก็ทำด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องเป็นชัดเจนแล้วว่าพระวจนะ ทำตามพระวจนะของพระเจ้าหรือน้ำพระทัยของพระเจ้า แนวทางของคนมีปัญญาก็คือ มีสิ่งดีเก็บไว้ในใจและส่งสิ่งดีนั้นออกมา ก่ออะไรครับก่อให้เกิดความโปรดปรานซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากพระเจ้าโปรดปรานเมื่อพระเจ้าโปรดปรานก็จะรับการอวยพรตรงกันข้ามถ้าพระเจ้าไม่โปรดปรานก็จะขาดการอวยพรจากพระเจ้า แน่นอนเมื่อ คนที่มีความเข้าใจเขาจะเข้าใจอะไรก่อนครับเขาจะเข้าใจว่าอะไรควรทำไม่ควรทำและอะไรที่ควรทำไม่ควรทำก็อยู่ในพระวจนะของพระเจ้า ยกตัวอย่างโยเซฟนะครับโยเซฟอาจจะเริ่มต้นไม่ค่อยดีนักเนื่องจากว่าโยเซฟเนี่ยนะครับขาดความเข้าใจเพราะว่าคุณพ่อเลี้ยงแบบตามใจแต่เพราะพื้นฐานของโยเซฟเป็นคนสามัญสำนึกที่ดีเพราะต่อมาเมื่อเขาไปอยู่ในบ้านของโบดิฟาโบดิฟาก็อวยรู้สึกว่าเป็นพอใจเขาพระคัมภีร์ได้กล่าวในปฐมกาลบท39ข้อ4ว่าโยเซฟรับใช้ถูกใจนายนายจึงตั้งให้เป็นผู้ดูแลการงานในบ้านมอบทรัพย์สิ่งของทั้งปวงไว้ในความดูแลของโยเซฟนั่นเพราะอะไรครับถ้าเรากลับไปดูในบทที่39ข้อ2บอกว่าเพราะพระเจ้าอยู่กับโยเซฟทำไมพระเจ้าอยู่กับโยเซฟครับและที่เขาเจริญรวดเร็วนั้นเกิดขึ้นจากชีวิตของโยเซฟเป็นชีวิตที่มีความเข้าใจ แน่นอนนะครับบางคนอาจจะเป็นเหมือนโยเซฟคือก่อนหน้านั้นขาดความเข้าใจแต่เราสามารถพัฒนาตัวเองไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น บางทีก็ต้องผ่านบทเรียนที่เจ็บปวดครับเหมือนกับโยเซฟต้องผ่านความเจ็บปวดโดยการถูกขายไปเป็นทาส ต่อไปในส่วนท้ายของข้อบอกว่าหนทางของคนละเมิดนะฮะคนทรยศเนี่ยนะครับก็จะไม่ราบเรียบแล้วก็พินาศนะครับในฉบับของคาทอลิกนะฮะแปลไว้รุนแรงที่สุดก็คือหนทางผู้ทรยศนำไปถึงความพินาศนะครับส่วนไทยคิงเจมบอกว่าหนทางของคนละเมิดนั้นก็ยากนัก 2011 บอกว่าไม่ราบเรียบอันนี้เบานิดหนึ่งนะครับ กำลังบอกว่าคนที่ไม่ซื่อเนี่ยนะครับหรือคนทรยศ ก็จะนำความยุ่งยากลำบากมาให้ตัวเองคงจำเรื่องยูดาสอิสคาริโอตได้ใช่ไหมครับยูดาสอิสคาริโอตอยู่ใกล้พระเยซูคริสต์ฟังคำสอนของพระเยซูคริสต์ขณะเดียวกันตลอด3ปีนั้นเขาเห็นอัศจรรย์ที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงกระทำมากมายแต่เพราะจิตใจของยูดาสเต็มไปด้วยการทรยศเพราะเห็นแก่เงินเนี่ยนะครับมันส่งผลให้ตัวเขาต้องจบอย่างพินาศความจริงแล้วพระเยซูคริสต์เจ้าทรงเตือนเขาบ่อยครั้งนะครับนะแต่ว่าชีวิตของเขาก็เลือกทำตามใจตัวเองและนั่นคือคนชอบทรยศคนชอบทรยศจะไม่สนใจความจริงแต่สนใจความรู้สึกของตัวเองสนใจอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองเท่านั้นเองจึงส่งผลให้ตัวเองยากลำบากคล้ายๆอิสราเอลเหมือนกันต้องเดินอยู่ในถิ่นทุรกันดารถึง40ปีนั่นเพราะว่าเขาออกมาจากอียิปต์แต่หัวใจแบบอียิปต์คือทำตามใจตัวเองอยู่ในใจของเขาเขาไม่ได้ออกมาจากอียิปต์อย่างแท้จริงดังนั้นเองวันนี้ถ้าเรามีสามัญสำนึกที่ดีมีความเข้าใจมีความฉลาดทำตามที่พระเจ้าทรงพอพระทัยเราจะรับความโปรดปรานจากพระเจ้า แต่ว่าถ้าเราไม่สัตย์ซื่อนะครับเราจะลำบากและอาจจะถึงความพินาศขอพระเจ้าพระเมตตาครับ